ครับตอนนี้เราจะมาดูนะครับนี่แปลงนาซึ่งมีตอซังนะครับอันนี้ตอซังที่มีความสูงนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเซนนะครับเนี่ย เจ็ดสิบเซนซึ่งเป็นตอซังที่หลังจากฤดูกาลที่เราเก็บเกี่ยวข้าวหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตไปนะครับดังนั้นก็จะมีตอซังซึ่งตอซังที่เหลือนี่ที่จริงเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับเป็นปุ๋ยชั้นดีที่สามารถที่จะให้เกษตรกรเนี่ยไถกบตอซังเพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยได้แต่ว่า จะเราจะหาอุปกรณ์ชนิดไหนที่จะมาไถกบตอซังเนี่ยเดิมทีนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วก็เป็นกระบวนการที่ยุ่งยากสำหรับตัวเกษตรกรทำให้เกษตรกรเนี่ย ละเลยเราจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์ชิ้นใหม่ก็คือ ฝานหัวหมูซึ่งมีขนาดสองหัวแล้วก็สามหัวนะครับของพรเจริญช่างคิดนะครับตอนนี้เราจะมาดู ฝานหัวหมูกันนะครับนะครับตอนนี้ก็คือเป็นหัวหมูที่ไถกบตอซังนะครับ จากกระบวนการที่เราเคยทำมาก็คือ ใช้ฝานสามหรือฝานสี่ไถกบตอซัง นะครับแต่ว่ากระบวนการแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากในกระบวนการที่มีตอซังเยอะหรือเศษฟางเยอะนะครับแต่ตัวนี้เป็นฝานหัวหมูซึ่งการลักษณะพลิกหน้าดิน มันจะเป็นการที่ม้วน ตอซัง หรือดินเนี่ยดีกว่าดีกว่าฝานนะครับเป็นหัวหมูของพรเจริญช่างคิดนะครับซึ่งออกแบบมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรซึ่งจะมีปัญหาค่อนข้างที่จะมากจาก เดิมอ่ะต้องต้องเผาฟางก่อนถึงค่อยไถนะครับแต่ตอนนี้ เราเน้นเรื่อง การปรับปรุงบำรุงดินเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากเศษฟางเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับที่ แต่ว่าขบวนการของเกษตรกรเนี่ยละเลยไปในในในส่วนนี้แต่ตัวเนี้ย ตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรได้แล้วก็การไถกบตอซังเนี่ยสามารถที่จะ ฝานตัวนี้สามารถที่จะไถได้ลึกถึงยี่สิบห้าเซนนะครับการพลิกหน้าดินก็คือลักษณะการตั้งฉากนะครับทำให้พื้นนี่เรียบแล้วก็พลิกได้อย่างสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้เศษฟางที่เยอะๆเนี่ยไปอยู่ในชั้นดินที่ทางข้างล่างนะครับ ก็จะไม่ส่งผลในฤดูการทำทำนาในฤดูกาลต่อไปนะครับอันนี้คือฝานที่เป็นขนาดสามหัวนะครับหรือสาม สามหัวหมูที่เราเรียกกันนะครับก็จะมีขนาดสองหัวแล้วก็ขนาดสามหัวตอนนี้เราที่อยู่ในตอนนี้คือขนาดสามหัวนะครับซึ่งลักษณะสามหัวเนี่ยก็จะมีตัวฉีกดินนะครับ ตัวนี้คือตัวฉีกดินนะครับที่จะแหวกดินแล้วก็ แหวกดินได้ลึกนะครับตัวนี้ก็จะปาดชั้นหน้าดินซึ่งเราไถตื้นหรือไถลึกก็จะสามารถที่จะไม่มีรอยเส้นเอ็นหรือเรียกว่า ไม่มีที่ตรงไหนที่จะไถไม่ถูกนะครับที่จะพลิกหน้าดินได้ดีอันนี้คือเป็นการ ฉีกแล้วก็ตัดเศษฟางได้นะครับแล้วก็ใบก็จะม้วนขึ้นมาตัวนี้ก็จะฉีกดินอีกระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าดินที่มันม้วนขึ้นมาเนี่ย มันมีแผ่นที่เป็นแผ่นใหญ่นะครับมันก็จะฉีกดินได้ระดับหนึ่งตัวนี้ก็จะส่งม้วนนะครับตัวนี้ก็จะมากรีดอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือรูปหน้าดินให้ให้เรียบขึ้นให้แตกละเอียดเพิ่มมากขึ้นช่วยได้อีกระดับหนึ่งนะครับอันนี้คือขบวนการของ ของของผานหัวหมูนะครับ ตัวนี้ ขนาดสามหัวหมูนี่ใช้ได้ตั้งแต่รุ่นสามสิบกว่าแรงถึงสี่สิบกว่าแรงนะครับ ห้าสิบกว่าแรงก็ได้นะครับอันนี้คือสามารถที่จะควบคุมได้ได้หลายรุ่นอยู่พอสมควรนะครับ
แล้วก็วิธีการปรับนะครับวิธีการปรับตั้งนี่คือง่ายๆครับคือเขาจะออกแบบมาเพื่อที่จะให้เราปรับตั้งได้อยู่แล้วนะครับก็คือให้ หัวหมูสองใบเนี่ยกินได้สม่ำเสมอกันนะครับวิธีการปรับตั้งนะครับจากการที่เราประกอบ อุปกรณ์เข้า ทั้งสามตำแหน่งเนี่ยนะครับก็คือเราต้องดูว่า หัวหมูตัวที่แรกกับตัวที่สองเนี่ยมันมันมันกินรอยล้อเนี่ยเท่ากันไหมนะครับ นะฮะตรงนี้ จุด จุดนี้กับตัวนี้ก็จะได้เท่ากันนะครับก็เลยทำให้ มันจะสร้างรอยพูตัวที่สองเนี่ยให้ได้สม่ำเสมอกันนะครับแล้วก็การปรับเนี่ย เราก็ปรับเนี่ยปรับแขนเนี่ยครับถ้ามันไม่เข้าหรือเข้ามากเข้าน้อยเราก็ปรับแขน ข้างขวาครับ ถ้ามันหัวหมูตัวที่แรกเนี่ยเข้ามากเข้ามากเกินเราก็ต้องปรับแขนตัวนี้ ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ ถ้ามันไถแล้วมันไม่เข้าเราก็ต้องปรับเนี่ยใช้แขนกลางนะครับ เราก็จะหมุนเข้าหมุนออกแล้วแต่ว่าเราจะเอาความลึกขนาดไหนได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้อีกจุดหนึ่งนะครับ รอยม้วนไม่เพียงพอนะครับหรืออาจจะสร้างรอยม้วนที่ไม่ดีพอเราก็สามารถที่จะปรับแล้วก็เลื่อน ท้ายซ้ายขวาได้ตรงตรงตรงนี้นะครับ ในจุดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆที่จะทำให้ให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับตั้งได้ง่ายๆขึ้น นะครับ